ลูฟี่ไม่เอาจะเอาโซโล ชอปเปอร์กับลาบูบูเนี่ยแยกกันไม่ออกเลยนะ
ใช่แทบจะเป็นแบบ
คือ แทบจะเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ร่างเดียวกัน
G Cell Espa ครับนี่ G Cell Espa ครับนี่เห็นไหม
น้องลูฟี่นะครับอะไรนะฉันจะเป็นอะไร
ฉันจะเป็นอะไรนะโจรสลัด
ราชาโจรสลัด
ใช่ใช่ไหน
เนี่ยลองดูให้หน่อยว่ามีไหม
อุ้ย สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
สวัสดีครับ
Lek-Toh Moment นะครับแล้ววันนี้เราก็มา
อืม
unbox กันอีกแล้วห่างหาย unbox ไปนานพอสมควร
อืมใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเราสองคนกำลังยุ่งเรื่องร้านกาแฟกับร้าน art toy อยู่
อืมใช่แล้วครับ
ก็เลยไม่มีเวลามาทำคลิปวันนี้ก็เป็นคอใหม่ด้วยใช่ไหมครับตัวเล็ก
ใช่แล้วครับก็ถือว่าเป็นคอใหม่ล่าสุดของน้องตัวนี้เลยนะครับ
น้องตัวนี้คือน้องตัวไหน
ใช่ถ่ายมาตัวอะไรแต่ก็น่าจะ <laughs> ใช
โอ้โหไม่รู้เลยหูยาวๆหูยาวๆขนาดนี้ไม่รู้เล่
ครับ
ยเป็นน้องลาบูบูนะครับผมที่
อ่า
collab กับ
วันพีชนะคะ
ลูฟี่ไม่เอาจะเอาโซโล โซโลภาคคน
จะเอาคือ
เอาหมายถึงว่าอยากได
อ๋ออยากได้
ตัวนี
อ๋ออยากได้ตัว art toy
้ เป็นแบบเวอร์ชัน live action
อ่ะสรุปจะเอา art toy หรือจะเอาคน
เอา art toy เอา art toy อุ้ยเราก็คิดดังนะ
<laughs> โอเค
บล็อกนี้มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับตัวเล็ก
บล็อกนี้นะครับมีทั้งหมด12ตัวนะครับเหมือนเดิม
อุ้ยแล้วเราจะรู้ไหมว่าตัวอะไรบ้างแต่ก็แบบเป็นตัวแบบตัวเด่นตัวเอกทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม ใช่
เราความรู้ของวันพีซก็แบบมีเท่าห่างอึ่ง นะครับแต่เดี๋ยวเราจะอ่านชื่อให้ทุกคนฟังรายการแฟนคลับวันพีซก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะจ๊ะ
<laughs> อ่า ใช่ครับ
ว่าแล้วก็ไปโลดแต่
ใช่ ก่อนจะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราก่อนนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไป unbox กันเลย unbox เรียบร้อยมีทั้งหมด12จุ่ม
อ่า
เริ่มเลย
ให้ใครก่อนตัวโตก่อนแล้วกัน
งั้นตัวก่อนเดี๋ยวดิเรายังไม่ได้บอกท่านผู้ชมเลยว่าแบบเราอยากได้ตัวไหนโอ้แกะยากเหลือเกิน
อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขอดูด้วยกันเลยนะครับ
มีลูฟี่มังกี้ลูฟี่บรูคแฟรงกี้ถ้าอ่านชื่อผิดแต่แฟนคลับอย่าด่านะ
<laughs>
<laughs> ก็รู้จักแต่ตัวเด่นๆเนาะซันจินิโคโรบิน
อืม อืม
จินเบ้หรอชื่ออ่านว่าจินเบ้มาไม่แน่ใจน่าจะ
ใช่ใช่ใช่จริงเลย
แล้วก็โซโลรู้จักมาก นะจ๊ะในเวอร์ชัน Live Action แล้วก็อูซุปนามิ
<laughs>
ชอปเปอร์ แล้วก็ซาโบเหรอ แต่จริงก็มีแต่ตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยนะแต่ไอตัวที่เป็นแบบดาบอะชื่ออะไรอะ
อืม โอ้ย Secret เดี๋ยวแปะให้แล้วกันว่ามันอ่านว่าอะไรเนาะที่ถูกต้องนะครับ
ได้งั้นตัวที่ฟิล์มอยากได้ตัวไหนเล่
ตัวเล็กอยากได้ชอปเปอร์นะครับ
อยากได้ตัวไหน อุ้
ไม่เคยดูแต่ก็ชอบน้อง
ย เอาจริงๆชอปเปอร์กับลาบูบูเนี่ยแยกกันไม่ออกเลยนะ
ใช่แทบจะเป็นแบบ
คือ แทบจะเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ร่างเดียวกันเลย
นะ โอ้ยอย่างเราก็ต้องเป็นลูฟี่อยู่แล้วป่ะ
ครับ ใช่แต่รู้ป่ะว่าตอนแรกที่เขาเห็นหน้าปกอะนึกถึงอะไรรู้ไหม
ถึงอะไร
นึกถึงโมโมทาโร่
ไม่นึกถึงโงกุลดราก้อนบอล
งง เอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ไปเลยดีกว่าไปฟืดเลยฟืดฟืดฟืด แล้วเขาบอกว่าคอเนี้ยหายากมากแล้วก็แบบว่าขายกันแบบ
อืม
ราคาสนั่นแผ่นดินอยู่นะ
พึบพับเลยนะใช่
โอ้ เราต้องไม่มองเราต้องไม่มองเราต้องไม่มอง
อุ้ยมีสกินซอง
อุ้ย อุ้ย ตอนแรกอ่ะเปิดสกินซองมาตกใจ เอ้า เปิดสกินซองมาตกใจเพราะว่าอะไรวะคือเราอินว่าเป็นวันพีแล้วเราตกใจว่าเอ้าทำไมซองเป็นลาบูบูล่ะ
อืม เออ อุ้ยเสมือนขนา
<laughs> มันคือลาบูบูนะ
ดซองไม่เท่ากันได้นะเห็นปะ
หวี
เห็นไหมสองตัวไม่เท่ากัน
อ้าวทำไมไม่เท่ากันล่ะ
เออเห็นไหม
หวีหรือว่าอันนี้เป็น secret
อุ้ยใช่เปล่าไม่รู้แกะก่อน
ว่าแล้วก็ไป ว่าวแล้วก็ไปโลด
อุ้ย
อู้
จินเบ้ปะจินเบ้
จินเบ้ใช่เขามีค่าหัวให้ด้วยนะเธอเนี่ยเขามีค่าหัว
เออคงคอนเซปต์
หัว อ่ะนี่
อันนี้ก็คงคอนเซปต์เหมือนกัน
คงก็เสร็จเหมือนกันนี่เห็นไหมแล้วเขาก็มีมงกุฎไม่ใช่มงกุฎอะไรเขามีห้อยไอ้นี่แบบว่ากันแบบเหมือนกันหักปะแบบที่แบบ
อืมใช่ใช่ใช่เขากันหักกันกระแทก
เขาเพราะว่าอ๋อน้องมันคือแบบมันเสียวหักอยู่นะเนี่ยปะ
อ๋อมันเป็นผมใช่ไหมเป็นจุก
เป็นผมแล้วแบบใครเขาคิดเนาะเอาลาบูบูมา collab กับวันพีซเนาะ
<laughs>
น่ารักอยู่นะน้องจินเบ้เขามีของมีฐานด้วยประเด็นใช่ปะ
ใช่มีฐานทุกตัวคอเนี้ย
มีฐาน นี่
โอเค
มีฐานนี่จินเบ้จินใจนะจ๊ะมา
โอเค ทราฟาก้าเหรอทราฟาก้ารอ
อ๋อ อะไรก็ไม่รู้อ่ะรอไปจ้ะ
ใช่ไหมฮะ อันนี้ขออภัยแฟนคลับนะครับถ้าอ่านชื่อไม่ถูกนะดูนี่นี่
anti fragile anti fragile ไม่ใช่โอเค
ค่าตัว <laughs> ค่าตัวเขา3,000 ล้านเลยนะตัวเนี้ย
อุ้ยมันของจินเบ้เท่าไหร่เนี่ย
ดูสิ
1,100 ล้าน
เอออันนี้แพง
นะจ๊ะ
แล้วก็เขามีดาบเนาะใช่ไหม
ดาบเป็นดาบเป็นดาบ
อุ้ยดาบเขาไม่ได้แบบ
สวยนะ
ใช่ดาบเขามีอันนี้ให้ด้วยนะทุกคน
แบบเขามีแบบ เป็นซองอ่ะกันมาให้ด้วยเฮ้ยเขาทำดีอยู่นะนี่
เออเป็นแบบ กันกระแทกมา
รู้ไหมว่าแบบ ไม่คิดว่าจะ collab กับวันพีซ
จริง
แล้วแฟนคลับวันพีซมีนับล้าน
ใช่
แต่เนี่ยแฟนคลับ นารูโตะเมื่อไหร่ลาบูบูจะ
เอา
collab กับนารูโตะบ้างนะจ๊ะความฝันไปให้ถึงฝันให้ไกลไปให้ถึงแต่ไม่รู้เมื่อไหร่
<laughs>
นะจ๊ะ
โอเคใช่ มา
อย่าอุ้ยสวยอยู่นะประเด็นสวยอยู่
สวย
เดี๋ยวให้ฟรีไปตั้งที่ร้าน
ดีมาก อู้อู้ร้านไหนอ่ะ
มีคนมาถามเยอะมากนะที่ร้านนะบอกเลยว่าแบบเอ๊ะพี่มีวันพีซไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยอยากจะบอกเหมือนกันว่ากว่าจะหามาได้ก็ <laughs> ยากเหมือนกัน
ยากเหมือนกันว้าวแล้วก็ไปกันต่อ่
ใช
อุ้ยแถวหน้าไปหมดแล้วอะ
เออ
วันพีชจะออกไหมเอ้ยไม่ใช่วันพีชอะไรวะ
ลูฟี่
ลูฟี่จะออกไหม แล้ว secret คือตัวอะไรอะ secret คือลาบูบูหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
<laughs> secret คือลาบูบูแน่ๆเลย
ก็จะมีเพื่อนบอกว่าซื้อยกบล็อกมาซ้ำสองตัวก็มีนะ
อ้าว
แบบซ้ำสองตัวเลยอ่ะ
อ้าว
ต้องระวัง
หลุด QC หรออุ้ยทำไมโจได้ตัวเล็กอีกแล้วล่ะ
เออ หุยผม
ผมทองไปเลยสลวยสวยเก๋ไปเลยเป็นกระเทยมาเลยค่ะ
ส้มหรือทองนะ
ส้ม เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
ใครอ่ะ
G Cell Espa ครับ นี่ G Cell Espa ครับ นี่เห็นไหม G Cell รีเวแปดเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยว
G Cell Espa โธ่ใครบอกนามิไม่ใช่ G Cell Espa จ้า อะไร
มีแผลตรงอก
มีแผลตรงอกอู้
อุ้ย
อ้าว
น้องรูฟีช
อ้าวเอานามิก่อนค่าหัวนามิอยู่ที่อู้
เท่าไหร่
อุ้ยน้อยจังเลย366 ล้าน เดี๋ยวแป๊บนึง
จำได้ว่าพระเอกน้อยสุดปะอ๋อไม่พระเอกเยอะสุด
ทำไมนามิแบบค่าหัวน้อยจังเลยอะจ๊ะนมก็ใหญ่งงมาก
ต้องแพงเพราะนมเหรอ
เออ นมก็ใหญ่นะแป๊บนึงเดี๋ยวใส่ประกอบร่างให้ทุกคนดูก่อน อุ้ยนี่เขามีคาถาด้วยตีคาถาจักสังสี่กุมารฮานกา ตรีคาถาจักสังปึ้งปึ้งนี่
เออเป็นคนตื่นเช้าแหละดูออก
ใช่แน่นอน จีเซลค่ะควงอึม
คงอึมเหรอเออได้อยู่นะครัวอึม
ควงอึมปะเห็นอึมปะ
น้องลูฟี่นะครับอะไรนะฉันจะเป็นอะไร
ฉันจะเป็นอะไรนะโจรสลัด
ราชาโจรสลัด
ใช่ใช่นี่ขนาดไม่ดูนะไอ้นี่ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู
รู้มากกว่าโจอีก งงมาก
<laughs> มังกี้ดีลูฟี่นะครับค่าหัว 3,000 ล้านนะครับผม
3,000 ล้านเองเหรอ
3,000 ล้านเท่ากับ
เห็นนะใครใหญ่สุดอ๋อนี่ไงเท่ากับอะไรนะ
น้อง
แอนไทฟาเจลแอนไทฟาเจลอ่ะ ไม่ใช่ ชื่ออะไรไม่รู้อะ
เอออีกนิดนึงเจอแฟนคลับต่อยละ
แฟนคลับเลอซาราฟิมต่อยเหรอ
ไม่ใช่แฟนคลับวันพีซเนี่ย
หรือแฟนคลับ วันพีซอ๋อนี่ว่าแฟนคลับเลอซาราฟิมต่อย
<laughs>
อ่ะปะจ้ะ โอ้ยเหลือกี่ตัวโอ้ยไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ยครึ่งทางแล้ว
ยังไม่มีโซโลของใครบางคน
ไม่ของเขาห้ามยุ่ง
เออ
โอ้ยถุงใหญ่ secret ทัวร์
อุ้ยถุงใหญ่เหมือนกันอ้าว
โอ้ย ชื่ออะไรนะ
มาเลย
ชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
โคโค่ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรคือโคโค่
<laughs> ก็ชื่อน้องไงชื่อบรูค
อ๋อบรูคเหรอน่าจะชื่อบรูคนะอุ้ย388
บล็อก
383 ล้าน
ไม่ถูกจุง
ค่าตัวน้องแบบ
ต่ำเตี้ยมาก
กระจอกจอกแจ๊กจังเลยอะ อันนี้ก็คือไม่มีพ็อปอะไรเลยมีมาตรฐานอย่างเดียวงงมาก ตัวเกลือปะเนี่ย
หุยเตง
ไหนอุ้ยจิ
อุ้ย เนี่ยลองดูให้หน่อยว่ามีไหม
อุ้ย
ใช่ไหม
secret
ว้าว
อุ้ย
อุ้ยของจริง
อุ้ย secret
อ่ะ
อ้าว
ตายแล้ว
โซโล่ฉันน่าจะหายหรือเปล่า
ตายแล้วตายแล้ว secret
secret อุ้ย secret
secret คืออะไรอ่ะ
อุ้ย secret ก็คือเป็นลูฟี่เกียร์5ป่ะอันนี้เขาเรียกว่าเกียร์5ไหมไม่แน่ใจทุกคน
อ๋อเกียร์ห้าเหรอ
นี่นี่นี่อุ้ยน้องบุ๊กน้องบุ๊กน้องบุ๊ก อ่ะน้องบุ๊กวางจบ
อุ้ยดูอ่ะให้โตโตโชว์ให้ทุกคนดู
อุ้ยโอ้โห เกียร์5จริงด้วยมังกี้ดีลูฟี่ secret แตกอีกแล้วจ้า
เย้ ฮู
ดูการ์ดดิมีค้วามแบบ เลื่อมใส ไม่ใช่มีความเลื่อมเลื่อม
เออมีความรุงรุงลุงรุง
อุ้ยมาข้างหน้าเลยไม่ใช่
อุ้ย อันนี้
อุ้ยแล้วนี่เขาตั้งอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> เออไม่มีฐานไม่มีอะไรใดๆติดดินมาก
ดู ดูดูดู ดู นี่
ว้าว
เอา ได้ secret เฉยจ้ะล่ะ อุ้ยเกียร์ห้ามีควันออกหูไม่ใช่มีควันทั้งรอบตัว นะจ๊ะเป็นบารมี
วู
อุ้ยได้ secret
้ เดี๋ยวเอาไปโชว์ดีกว่า
ไปโชว์ไปโชว์
เอ อ
หมดแล้วจบแล้วได้ secret แกะไปแกะให้จบจบ
ทีนี้แบบเริ่มเสี่ยวแล้วนะว่าตัวไหนจะหายไป
อะไรหายก็ได้ ยกเว้นโซโล
เออนั่นแหละคือเริ่มเครียดแหละเออ
ไม่เสียดายก็อาจจะเป็นอุซุปจบ
อุ้ย เขาเป็นตัวละครหลักไม่ใช่หรอ
ไม่สำหรับฉันไม่
แรงเกิน
หัวฟูมาเลยอุซุปปะเนี่ย
<laughs>
ไม่ต้องลุ้นแล้ว secret ไปแล้วนี่ เราแบบสะใจไปแล้ว
ก็รุ่นตัวที่อยากได้ไง
เอาซันจิใช่ป่าวะ yes ซันจิ โอ้ซันจิ
อุ้ยหล่ออ่ะ
ซันจิ ขย่ง
แค่ยิงอะไร
ขย่งแอนขยม
ไม่ใช่
นี่เห็นปะ
เขาค้ำเฉยๆหรือเปล่าเท้าค้ำ
เอาเขาครับเหรอ อ๋อนี่ซันจิดูค่าหัวก่อนแล้วของลูฟี่เอาไม่มีค่าหัวเหรอลูฟี่เกียร์ห้าลืมดู
ไม่มี
วี
ไม่มีเข้าหัวเลย
ไม่มีค่าหัวอันนี้1,032 ล้าน
ว้าวไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ถ้าเขายกอยู่นะเผื่อใครออกหรือเปล่า
เดี๋ยวช่องจะปิวสักวันอ่ะ
วีเท้าเขามีไฟอ๋อนี่เท้าเขามีไฟ
อย่าง เสาไฟ
เป็นเท้าไฟครับพิทักษ์นัตะกวดทุ่งโอ้โห เก่ามาก
ตายแล้ว ใครเนาะ
นี่พิทักษ์มาเองเท้าไฟ
อุ้ยตัวนี้มีกรีดแน่ตัวนั่งใช่ไหม
โซโล่นะ
เอ้า
เกลียด
อุ้ยตายแล้ว
เกลียดมากไปเลยครับภาพ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เกียรตินะเนี่ย
อ๋อ โซโลที่รัก live action นะ no
เอาแล้วการ์ตูนอ่ะ
การ์ตูนก็ no ไง
เอาแล้วทำไมคุณ ไม่เท่าเทียมกันอ่ะ
เขาบอกว่าโซโลภาคใหม่ที่กำลังจะมาคือแบบหล่อล่ำปั้มง่ายด้วยนะบอกเลย คือแบบโหกล้ามเป็นมัดมัดอุ้ยน่าจะกัดอะไรเงี้ย <laughs> วิโซโล 1,100 โหตองไปปะ1,111 ล้าน
เอาเธอไม่ได้กินเขาแล้วนะ
นะจ๊ะ ทำไมอ่ะ
ต้องมี1,111 ล้าน
อ้าว อุ้ยแพงไปแล้วเปล่าแล้วทำไมโซโลนั่งบนฐานอย่างเดียวไม่มีแบบ
ไม่มีความแบบให้ตอกให้อะไรทั้งสิ้น
อุ้ยอยากตอกแล้วก็ <laughs> ทำไมให้ตอกเฉยงงมาก
เร็วเร็วเร็ว
ไป คราวนี้ปัญหาคือ4ตัวนี้แหละ
โอ้ยชอปเปอร์ยังไม่มาเลยนะ
ใดๆขอได้ชอปเปอร์นะชอปเปอร์อย่าหนีชอปเปอร์อย่าหนีไปนะเอาจริง
เออขอชอปเปอร์เถอะ จริง
อุ้ย
คาถาใครอ่ะ
ซาโบอะไรไม่รู้
ใครอ่ะ ออซาโบ
อู้ ซาโบนี่เหมือนเป็นพี่ชายของลูฟี่ด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
แน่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  ค่าหัว602 ล้านนะจ๊ะเดี๋ยวรอประกอบร่างแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้คนที่ ค่าตัวน้อยที่สุดก็คือ
ซาโบหรือเปล่า
ตัวนี้ ใช่เอ้ยไม่ใช่นามิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แรงมาก
งงมาก
นี่ ของฟิล์ม
ว้า
โอ้นิโคโรบิน
ว นิโคโรบินส์นะครับ นี่
ไม่ใช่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 ไม่มีอะไรจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่นิโคไงนิโค
ในคนละนิโค อันนั้นนิโคทริโอเทรล
นิโคเทริโอ
ออเทริโอโอเค
หรือว่าแบบอะไรเด็กกระโปรงแล้วเป็นเด็กกระโปโลนะเด็กกระโปรงแล้วดูใช่ไหมได้ อุ้ยไม่น่าร้องเลยกู
ไม่ทันแล้วจ้ะหลายอย่างแล้ว เฮ้ยมีเกียร์ตัวเนี้ยมีความส้นสูงสีแดงเห็นปะ นี่ส้นสูงสีแดงดู
ต้นหงสีแดง
ไอ้นี่หรือเปล่าเจนนี่หรือเปล่าเจนนี่
เจนนี่แบ็คพิงเหรอ
เออเป็นรูบี้อย่างเงี้ย
เจนนี่แบ็คพิงจ้ะ
เจนนี่รูบี้ ค่าหัวเขา930 ล้านครับ
มาสองตัวสุดท้ายแล้วสู่
อุ้ยชอปเปอร์มาเถอะขอร้อง
เหลือชอปเปอร์เหลือแฟรงกี้เหลืออูซุป
รู้สึกเหนื่อยใจ
เขาก่อนเลยแล้วกันใครได้อูซุปแพ้
ที่ อุ้ยงั้นต้องแกะพร้อมกันแป๊บนึงแป๊บนึงจะรู้ว่าใครแพ้ใครชนะ
ห้ามทำด้วยห้ามคำ
ห้ามคำแกะเลย
อุ้ยตัวใหญ่ๆไม่น่าจะเป็นอูซุปแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่ทั้งคู่เลยอ่ะตายแล้ว
เอาแล้ว
อันมีสิทธิ์
อย่าดูห้ามดู ว้าย
ว้าย อุ้ย
โอ้ชอปเปอร์ ก็ยังดีได้ชอปเปอร์ไม่ได้แฟรงกี้
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ แพ้ไงเธอแพ้ไง ชอปเปอร์ชอปเปอร์ชอปเปอร์ค่าตัวเท่าไหร่นะ1,000เหรอ
ใช่ชอปเปอร์น้อยสุดถ้าจำไม่ผิด
1,000เบลลี่เหรอ ไป ชอปเปอร์ทำไม
อุ้ย
ชอปเปอร์กองแกงจังอะลูก
อุ้ยอูซุปก็ยัง500 ล้านนะก็ยังเยอะกว่าชอปเปอร์อยู่นะจ๊ะ
ไม่มีใครเยอะกว่าไม่มีใครไม่เยอะกว่าชอปเปอร์แล้วจ้ะ ชอปเปอร์1,000
สงสารนะทำไมไม่มีใครอยากได้ชอปเปอร์หรอ
เดี๋ยวชอปเปอร์1,000จริงนะหลักฐาน
เออ
ทำไมแบบบูลลี่ชอปเปอร์ขนาดนี้ล่ะ อุ้ยอุ้ยแต่น่ารักนะจ๊ะชอปเปอร์เห็นไหมน่ารักเห็นไหม ก็ถือว่าสำเร็จอยู่เพราะว่าเราอยากได้ชอปเปอร์ และชอปเปอร์กับลาบูบูเดี๋ยวเอาจริงหน้าแยกกันไม่ออกเลยนะเหมือนกันเด๊ะ เห็นไหม
แล้วจะเป็นร่างเดียวกัน
เห็นไหม เป็นร่างที่ match ที่สุดแหละตั้งแต่ collab มา ได้ยังกำลังซึมเศร้าอยู่
ไม่เป็นไรเราต้องให้สิทธิ์ทุกตัวเสมอกันนะครับอัน นี้
move on หรือยัง move on หรือยัง
น้องอูซุปนะครับผมนี่มาพร้อมกับหนังสติ๊กเหรอ
move on หรือยัง ใช่หนังสติกอะไรก็อย่างไม่รู้อะ
เออใช่นี่
move on หรือยัง
ได้อยู่ได้อยู่โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เราแกะ ค่าตัวอยู่ที่500 ล้าน
เท่าไหร่
500 ล้านนะฮะ
500 ล้าน โอเค เป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้สนุกสนุกไม่รู้แต่ได้
ไป
secret จบ
จบ แค่นั้น
ถือว่าประสบความสำเร็จคนดูก็ตื่นเต้นไปกับเราเพราะว่าเราได้ secret ด้วยนะจ๊ะ อิจฉาละเซ อิจฉาละเซ
<laughs>
เราก็ไม่ได้ secret มาหลายเพลาแล้ว
ใช
ให้เราได้บ้างเถอะ
่
Pop Mart
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จอและฟิล์มด้วยนะคร
ครั
บั
บแล้วก็สำหรับทุกคนนะครับถ้าอยากจะดูคลิป unbox อื่นๆของช่องเรานะครับกดตรงนี้นะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ
ติ๊ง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 ใช
แล้วก็
่
ส่วนใครที่อยากได้คอวันพีซนะครับทางร้านซิกไนทอยของเราก็มีจำหน่ายแล้วเหมือนกันนะครับร้านจะอยู่ที่โครงการปาร์คไนวันนะครับที่บางบัวทองหลังโลตัสไซน้อยนะครับสามารถปักหมุดมาได้เลยเดี๋ยวพิมพ์แปะไว้ให้นะครับ
ได้ครับแวะมาที่ร้านได้นะครับจะเจอกับเราตัวเป็นๆนะครับเพราะว่าเราเฝ้าร้านทุกวัน
แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เราขอตัวไปกันก่อนนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับเราจะมาทำอะไรกันบ้างก็อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะคร
อย่าลืมเป็นักำลังใจให้เราด้วยนะปีนี้ 3,000 นะปีนี้
บ ครับ
3,000 sub นะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับไปกันแล้วบ๊ายบาย
<laughs> ครับ ครับ